สุกแล้ว
มะพร้าวน้ำหอม
ไปล้างแล้วก็เอาไปเตรียมนึ่งเพื่อที่จะทำขนมฟักทองกันค่ะ พี่เกดเป็นพยาบาลชุมชนค่ะ ใช้ชีวิตอยู่ในชุมชน และทำงานอยู่ในชุมชนมานานกว่า 30 ปีค่ะ ความโชคดีของคนทำงานในชุมชนคือ เรามีโอกาสเลือกแหล่งอาหารสดๆจากชุมชน ฟักทองเป็นผักที่ปลูกง่ายและหาง่ายอยู่ในชุมชนค่ะ ฟักทองเป็นผักที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง จึงบำรุงหัวใจและหลอดเลือด ช่วยในการควบคุมความดันโลหิตค่ะ ฟักทองมีวิตามินเอสูง จึงช่วยบำรุงสายตาในวัยผู้ใหญ่อย่างเราค่ะ นอกจากนี้เขายังบำรุงผิวพรรณช่วยในการชะลอวัยด้วยนะคะ นอกจากนี้ฟักทองยังเป็นอาหารที่เหมาะกับคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก หรือต้องการอยากจะลดความอ้วน เพราะว่าฟักทองนั้นเป็นผักที่มีไขมันน้อยและกากใยสูงค่ะ เราจะไปนึ่งค่ะ เราก็ปอกเปลือกฟักทองเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาไปล้างแล้วก็เอาไปเตรียมนึ่งเพื่อที่จะทำขนมฟักทองกันค่ะ เราจะทำขนมฟักทองกันค่ะ แป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเจ้า แป้งมัน แล้วก็น้ำตาลทรายแดงค่ะ ที่เราจะใช้ในการทำขนมฟักทองในวันนี้ เราเตรียมพร้อมแล้วค่ะ วันนี้เราได้มะพร้าวน้ำหอมแก่ๆค่ะ มาทำขนมฟักทอง ประโยชน์ของมะพร้าวอ่อนก็คือ มะพร้าวอ่อนช่วยในการบำรุงกระดูกและฟัน เพราะมีแคลเซียมสูง นอกจากนี้ยังช่วยในการบำรุงผิวพรรณให้มีความสวยงามด้วยนะคะ มะพร้าวอ่อนเองช่วยลดความดันโลหิต เพราะในมะพร้าวนั้นมีสารที่เรียกว่าโพแทสเซียมสูง จึงช่วยลดระดับความดันในร่างกายได้ด้วยค่ะ นอกจากนี้เรายังพบว่ามะพร้าวช่วยปรับฮอร์โมนในสตรีวัยทองและชายวัยทองได้ด้วย เราเตรียมคั้นฟักทองให้ละเอียดนะคะ ซึ่งเป็นฟักทองที่นึ่งสุกแล้ว ข้าวเจ้า1ถ้วยตวงค่ะ แป้งข้าวเหนียว1ถ้วยตวงค่ะ แป้งมันค่ะ ครึ่งถ้วยตวงค่ะ น้ำตาลทรายแดงค่ะ ครึ่งถ้วยตวงเหมือนกัน นวดค่ะ นวดให้เข้ากันค่ะ ใช้กะทิสำเร็จค่ะ ค่อยๆนวดให้เข้ากันค่ะ เกลือไอโอดีนครึ่งช้อนค่ะ ค่ะ เตรียมนึ่งได้เลย ประมาณ 20 นาทีนะคะ สุกแล้ว น่ากินเนาะ อย่าลืมกดติดตามให้ช่องนี้ด้วยนะคะ